กราบดาบ สวยสัตว์ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมแชมป์พิรพลเอื้ออริยกูลนะครับ กีฬาที่มันที่สุดใน 3 โลกฮะ ก็ขนาดเขาได้แชมป์ไปแล้ว แต่สงครามการแย่งเบอร์เสื้อผม โอ้ โคตรเข้มข้น 4 นัด ชี้ชะตา คิกออฟด้วยเชลซีอันดับ 3 บุกไปเยือนอันดับ 7 เชฟฟิลด์เชลซี 6 นัดล่าสุดในลีกนี่ชนะถึง 5 นะครับ แต่เจ้าบ้านเป็นทีมโรคจิต ชอบเจอทีมใหญ่ครับ 3 นัดหลังสุดนี่ชนะ 2 เสมอ 1 แต่ชนะสเปอร์อันดับ 9 ไป 3-1 ชนะวูฟอันดับ 6 ไป 1-0 แฟนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเชียร์ให้เชลแพ้นะฮะ ตำแหน่งที่ 3 จะได้เปิดว่างกันต่อไปแค่ 17 นาที โอเล่นหน้าบ้านมันอันตราย อันตราย เจ้าบ้านเชฟบอม ซัด เซฟ ซ้ำช้ำเลยฮะ เดวิดแม็กโกลดริกความพยายามความขยันความมุ่งมั่นอยู่ที่ไหนประตูและเส้นชัยอยู่ที่นั่นนี่คือกองหน้าวัย 32 คุณผู้ชมน่าสนใจนะฮะคือมันจะจบฤดูกาลอยู่แล้วนะครับเฮียเดวิดนี่ยังยิงไม่ได้สักลูกรอมาเกือบปีลูกแรกมาแล้วฝันที่เป็นจริง โอ้ทีมเยือนนี่เหมือนสตันครับโดนอีกปังนะโอลีแม็กเบอร์นี่กองหน้าสกอตและฟุตบอลฮะหลายครั้งเหมือนการพนันเวลาคุณเสียแล้วคุณต้องการจะลุยแหลกคุณต้องการจะแลกคุณต้องการจะคืนทุนคุณทุ่มหมด น้อยครั้งอาจจะฟื้นได้คืนแต่หลายครั้งกลบและฝังตัวเองก่อนจบเกม 16 นาทีแม็กโกเดรกเหมือนฝนตกกลางหน้าแล้งครับเกือบปียิงไม่ได้วันนี้แค่ 76 นาทีเหมา 2 ใส่ทีมอันดับ 3 เชฟฟิลด์ชนะ 3-0 ขึ้นมาที่ 6 แฟนจิ้งจอกสยามและปีศาจแดงได้เฮสุดรุนแรงเพราะอะไรเดี๋ยวดูให้จบจะมีคำตอบอ่ะไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูง บุกไปเยือนไบรตันเมืองมีหาดแมนซีนี่ชุดดำมันส์ราฮีมสเตอร์ลิงเมสซี่เจแห่งอังกฤษโคมชีพ 1-0 ครับ และดูให้ดีฮะนี่คือช็อตสวยสัตว์สวยสัตว์โอ้เห็นไหมเห็นไหมแต่จัดไม่ไปครับโอ้โหคุณผู้ชม ดูฮะ นกคล้ายสัญลักษณ์ทีมบินผ่านมาพอดีสวยงามแต่มาเรสลืมอ่านบท โอ้ไม่งั้นได้แน่ครับช็อตเด็ด สวยสัตว์ภาพสวยแห่งปี เข้าครึ่งหลังคนไทยบินได้สเตอร์ลิงครับสูงไซส์ไทย170 เซนแต่บินจัดไปซะ 3-0 แล้วนะครับ อ้โห เรือดำนำ 4-0 คุณผู้ชมพี่น้องดูช็อตนี้ให้ดีบอมให้สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงขออีกเปรี้ยงจะได้พาบอลกลับบ้านกระดก ล้มปง เฮ้ยเป็นไปได้ <laughs> เจ้าตัวยังงงครับเจ้าตัวยังงงฮะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าไงผมเรียกว่าลูกนี้คือบอลยิงตัวเองกระทบชิ่งหัวเด้งเสา <laughs> ฮ่าฮ่าฟังทันไหมบอลยิงตัวเองกระทบชิ่งหัวเด้งเสาสเตอร์ลิงจัดไป3ครับแมนซี 5-0 ยึดที่2นะครับส่วนสเตอร์นี่เป็นดาวยิงนะฮะพี่น้องครับก็ลิเวอร์พูลมีติดอยู่2คนก็คือซาร่ากับมาเน่ส่วนแมนซีก็มีสเตอร์ลิงกับกุลนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งคือเจมี่วาร์ดี้กองหน้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะฮะนำอันดับที่2อยู่2ลูกและคืนนี้คุณผู้ชม วาร์ดี้และโอบาเมยังต้องแข่งกันครับแข่งกันพาทีมชนะเพื่อลุ้นติด1ใน5และต้องลั่นต้องเปรี้ยงต้องยิงเพื่อชิงตำแหน่งดาวยิงคุณว่าใครจะจบฤดูเป็นสุดยอดดาวซันโวเมนมา ปิดท้ายด้วยพีรพลบอลอังกฤษ ลิเวอร์พูลครับลงเล่นคือเป็นแชมป์ไปแล้วลงเล่นเพื่อสร้างสถิติโกยแต้มมากที่สุดใน1ฤดูเจอทีมอันดับ1เหมือนกันแค่เพิ่ม0ไปอีกตัว เบิร์นลีย์ นาทีเลขสวย33นกแดงแรงเพลิงนำแบบอึ้งอึ้งงงงครับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันสั่นตะข่ายแบบมีสไตล์ฟังให้ดีครับเขาเป็นกองหลังฝั่งซ้ายแต่ดันขึ้นมาโขกจากตำแหน่งปีกขวามายังไงไม่รู้แต่เขาทำตามสูตรฟุตบอลที่ว่ากันว่าหากคุณยืนผิดตำแหน่งหากคุณไม่รู้อยากทำยังไงส่งบอลเข้าไปก้นตะข่ายแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังโอ้ แต่ก่อนจบเกม 22 นาทีเจโรดริเกสกองหน้าอังกฤษซัดตูมเข้ามุมเสมอ 1-1 ครับ อ้าว ลิเวอร์พูลเอายังไงลิเวอร์พูลเอ้ยปกติชนะแต่ในบ้านและก่อนจบเกม 4 นาทีมีเสียวครับคานช่วยชีวิตลิเวอร์พูลไว้โอ้จบเกม1-1ครับ โอ้จบกันครับสถิติลิเวอร์พูลชนะรวดทุกนัดในบ้านเอามาดูตารางครับคือทุกทีมเนี่ยจะต้องแข่งกัน38 นัด ลิเวอร์พูลต้องการ101 แต้มนะฮะเพื่อที่จะสร้างสถิติโกยแต้มเยอะสุดใน1ฤดูกาลเท่ากับว่ามันเหลืออีก3นัดชนะมาได้3แต้มถูกไหมฮะ ถ้าเขาชนะ2เสมอ1ก็จะได้เพิ่มอีก7แต้มเท่ากับ100แต้มก็จะเสมอกับที่แมนซิตี้ทำไว้เมื่อ2ปีก่อนนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากเท่อยากยืนหนึ่งเดียวอยากยืนโดดๆบนยอดเขาต้องชนะ3นัดที่เหลือพี่น้องว่ายังไงครับผมอยากรู้คอมเมนต์มานะครับลิเวอร์พูลจะชนะ3นัดที่เหลือแล้วก็จะโกยทั้งหมด102แต้มเป็นสถิติใหม่ หรือจะชนะ 2 เสมอ 1 ได้ 100 แต้มเทียบเท่าสถิติเดิมของแมนซิตี้หรือจะแย่กว่านั้นอ่ะเม้นมา ส่วนจิ้งจอกสยามและปีศาจงานนี้มีกราบดาบงามๆเลยครับ เพราะว่าการแพ้ของเชลซีนี่ทำให้เลสเตอร์และก็มอยอที่แข่งน้อยกว่า 1 นัด ถ้าชนะมีโอกาสแย่งที่ 3 ทันทีนะครับ และผมขออธิบายเต็มๆที่หลายคนบอกเฮ้ยพี่ ปกติมันแค่ทีมอันดับ 1 2 3 4 เท่านั้นที่จะได้ไปฟุตบอลยุโรปหูใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่ตอนนี้อันดับ2แมนซิตี้เนี่ยกำลังเจอคดีการใช้จ่ายผิดกฎนะฮะ จึงอาจจะโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ไปแข่งบอลทั่วยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ปี แม้ว่าอันดับจะสูงแค่ไหนก็ตาม และถ้าไม่มีการเปลี่ยนคำตัดสินนะครับแมนซิตี้ยังไงก็โดนตัดไปแล้ว เท่ากับว่าอันดับ 1 ลิเวอร์พูล และ 3 4 5 จะได้โควต้า เข้าใจตรงกัน โอเค แล้วคืนนี้ครับ อันดับ 8 อาร์เซนอลอันดับ 7 วูฟและอันดับ 4 เลสเตอร์ซิตี้จะลงแข่งนะครับ ถ้าหมาป่าปืนสงกรานต์ไม่ชนะแล้วเลสเตอร์จะไม่แพ้เตรียมฉลองกันได้เลย ไทย ต้องเชียร์ไทย Stronger together หญ้าบ้านเราต้องเขียวสุด พรุ่งนี้ทุกช็อตเด็ดที่นี่ ChampsChanneLs
จะไป